สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 จากโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัยจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องปัจจัยที่ทำให้ข้าวมีคุณภาพต่ำลงค่ะ ก่อนอื่นพวกเรามารู้จักลักษณะเบื้องต้นของข้าวกันก่อนนะคะ
ข้าวเป็นอาหารอันดับหนึ่งของโลก ประชากรโลกบริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก โดยเฉพาะประเทศไทยและชาวเอเชีย นอกจากจะรับประทานเป็นข้าวหุงสุกแล้วยังเป็นวัตถุดิบเพื่อการแปรรูป เพื่อการถนอมอาหารและเพิ่มมูลค่า เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ต้นข้าวมีลักษณะคล้ายต้นหญ้า ชาวนาใช้วัวควายไถนาแล้วปลูกข้าวไว้ในนา เมื่อต้นข้าวออกดอกหรือออกรวงได้ประมาณ1 เดือน เมล็ดข้าวก็จะแก่เก็บเกี่ยวได้ค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการเก็บรักษาข้าวก็คือ การรักษาให้คุณภาพและปริมาณของข้าวไม่เปลี่ยนแปลง ค่ะ ปัจจัยหลักที่ทำให้ข้าวเสียหายนั้นนะคะ มีอยู่ประมาณ3ข้อใหญ่ๆค่ะ ข้อที่1ความชื้นของข้าวนะคะก่อนที่เราจะนำข้าวเข้าเก็บเราก็ต้องตรวจสอบความชื้นของข้าวก่อนใช่ไหมคะ ความชื้นปกติของข้าวจะไม่เกิน 14% หากมากหรือน้อยกว่านี้อาจทำให้ข้าวเสียหายได้ 2. ความสะอาด ข้าวที่เก็บนั้นต้องไม่มีสิ่งเจือปน เพราะหากมีเศษฝุ่นทรายกรวดปนอยู่ อาจทำให้ความชื้นของข้าวเปลี่ยนแปลงได้ 3. ความปลอดภัยจากแมลงศัตรูของข้าว แมลงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งสำคัญที่ทำให้ข้าวเสียหายอย่างมากและจะดูเหมือนว่ามากที่สุดเลยนะคะ ในแต่ละปีประมาณได้ว่าผลผลิตข้าวที่เก็บรักษาไว้ จะถูกทำลายโดยแมลงและศัตรูของข้าว10% ถึง 30% เชียวค่ะ ผลเสียที่เกิดจากแมลงและศัตรูของข้าวก็คือ การสูญเสียน้ำหนัก คุณค่าทางอาหาร คุณภาพของข้าว และผลเสียต่อผู้บริโภค ค่ะ เมื่อผู้ชมทางบ้านทราบปัจจัยต่างๆที่ทำให้คุณภาพของข้าวต่ำลงแล้วเรามาดูตัวอย่างปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับเกษตรกร และวิธีการแก้ปัญหาของเกษตรกรกันนะคะ
ทันทีที่มีข่าวข้าวสารตามโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลภายในโกดังขององค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรืออตก.ในพื้นที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรามีปัญหามอดกัดกินจนเน่าเสียโดยไม่มีหน่วยงานใดเข้าไปดูแล นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรมีคำสั่งให้กระทรวงพาณิชย์ตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกบริษัทตรวจสอบคุณภาพข้าวหรือ surveyor เพื่อเป็นคนกลางในการตรวจสอบโกดังข้าวทั่วประเทศโดยมีตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมซึ่งจะเน้นตรวจสอบทั้งปัญหาข้าวไม่มีคุณภาพและสต็อกข้าวเพื่อป้องกันการทุจริตพร้อมยืนยันรัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น ด้านคณะอนุกรรมการข้าวระดับจังหวัดฉะเชิงเทรานำโดยนายเริงชัยมหาวินิจฉัยมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมการค้าภายในจังหวัดเจ้าหน้าที่อตก.และตำรวจได้นำสื่อมวลชนเข้าตรวจพิสูจน์โกดังข้าวแห่งนี้โดยพาไปดูจุดที่เก็บข้าวสาร 5% ซึ่งอยู่ด้านในสุดของโกดังพบกระสอบข้าวสารจำนวนมากวางตั้งเรียงรายสูงกว่า 10 เมตรบางส่วนมีร่องรอยถูกมอดกัดกินแต่ยืนยันข้าวส่วนใหญ่ยังมีคุณภาพดีและไม่มีปัญหาเน่าเสียตามที่เป็นข่าว
ที่บอกว่า ข้าวสารเน่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ เพราะว่าก็เรียงอย่างเรียบร้อยแล้วกลิ่นที่ออกมานั่นก็คือกลิ่นของข้าว ที่ ยังหอมนะครับอยู่ มีที่ กระสอบที่เป็นเรียงไม่เรียบร้อยอยู่นิดเดียว
ก่อนที่เราจะไปรู้เรื่องสารชีวภัณฑ์นะครับ เรามาดูเรื่องระบบนิเวศในนาข้าวกันก่อนครับ
เอาเลยครับเริ่มเลยครับพี่ครับเริ่มต้นคืออะไรครับพี่ตรงนี้
เริ่มต้นก็คือ ในระบบของมันเองเนี่ย มันจะมีทั้ง มันมีแมลงศัตรูพืช และแมลงศัตรูธรรมชาติครับแมลงศัตรูพืชก็คือแมลงที่มากัดกินทำลายต้นพืชอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วมันก็จะมีแมลงศัตรูธรรมชาติ ก็คือเป็นแมลงที่มาช่วยกินช่วยปราบศัตรูพืชของเราอีกทีหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น มันก็จะมีเป็นตัวห้ำ
ครับ
หั่
ครับ
นก็ประเภทขยุ่มกินตะปบกินอะไรเงี้ยครับคือ
อ๋อถ้าต้นข้าวปั๊บมีต้นมีแมลงศัตรูพืชคือห้ำหั่น
ครับตัวห้ำ
ตัวห้ำ
ครับห้ำหั่น
มันจะมาห้ำหั่นเรา
ครับห้ำหั่นอย่างสมมติแมงมุมเงี้ยนะครับ
ครับ
มันก็จะมาช่วยกินพวก เพี้ยกระโดด สีน้ำตาลอะไรเนี่ยครับ ที่เป็นศัตรูพืช
อ๋อหมายถึงว่าแมงมุมเนี่ยมันมีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ประโยชน์มากมาย
อันนี้คือมีประโยชน์กับต้นข้าว
มหาศาล มีประโยชน์กับต้นข้าว
เอาละครับอันนี้
นี่เป็นศัตรูธรรมชาติ
ครับผม
ครับ แล้วก็จะเป็นพวก ด้วงเต่าทองเนี่ยนี่ก็
มีประโยชน์ไหมครับ
มีประโยชน์ครับ อันนี้กินพวกเพลี้ยอ่อน
นี่คือแมงมุมมีประโยชน์แล้ว เต่าทองจะมีประโยชน์อีก
ครับ มีครับมีครับ
อะไรครับพี่
แมงปอ
แมงปอนี่ใช่ไหม
แมลงปอ ใช่ครับถูกต้องแมงปอ
ครับผม มีประโยชน์ยังไงฮะ
เข็ม ตัวนี้ก็กินตัวอ่อนของเพลี้ย ทางล่างนี่ก็เป็น พวกมวลนะครับมวลจิงโจ้น้ำมันมีมวลขนาดเล็กขนาดใหญ่
มันช่วยอะไรครับพี่
ไอ้ตัวนี้กินตัวอ่อนของเพลี้ยกระโดดที่มันอยู่แถวแถวใกล้ๆน้ำนี่พวกนี้มันจะลอยอยู่เหนือน้ำแล้วก็กิน
ที่พูดมาทั้งหมดนี่คือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อต้นข้าว
สิ่งที่มีประโยชน์ต่อต้นข้าว
ถ้าเปรียบเสมือนถ้าดูกันง่ายๆก็คือด้านบนนี้ถ้าเป็นทหารอากาศเนาะผมว่านะโอ้โห
ใช่ใช่ใช่
ตุ๊ดๆๆอยู่ด้านบนเลยนะครับด้านล่างตัวนี้ก็เป็นทหารบกเนาะ
ใช่ ใช
ผมว่าก็ประมาณพวกนี้นะครับพวกอันนี้ถือว่าเป็นทหารบกได้ไหมครับพี่
่ ใช่ ได้ครับได้ได้
ได้นะครับอันนี้ใต้น้ำก็เป็นทหารเรือสิครับพี่
ใช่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 
อ๋อ เราแยกเลยระหว่างสิ่งมีชีวิตพวกนี้คือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อต้นข้าว
ครับ ครับ
คราวนี้เราจะกำจัดที่มันไม่มีประโยชน์มีอะไรบ้างครับที่มันแบบโอ้โหมันมากัดกินต้นข้าวเรา
ก็จะมี หนอนกอ
ครับหนอนกอนี่ต้องตายแน่
นะ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับ
ครับผม
อย่างเช่น อันนี้เป็นบัว
ครับ
บัวก็คือศัตรูพืชนะครับ
ชีวพันธุ์ถ้าฉีดไปเมื่อไหร่นี่ตัวนี้ไปแน่ๆอยู่ไม่ได้
ถูกต้องครับใช่
อยู่ไม่ได้
ถูกต้องครับ
ตัวไหนครับ
ตัวไหนอีกก็เป็นตัวนี้นะครับผีเสื้อชีปะขาว
ชีวขาวอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้แล้วก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นแมลงสิง
แมลงสิงนี่อยู่ไม่ได้แต่พวกนี้อยู่ได้ไหมครับ
ครับ อยู่ได้ครับ
อยู่ได้ไหมครับ
อยู่ได้ครับอยู่ได้
อยู่ได้นะครับอย่างนี้อยู่ได้นะครับ
ได้ครับไม่ตาย
นกอยู่ได้ไหมครับ
ได้ครับไม่ตาย
แมงมุมอยู่ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ปลาอยู่ได้
ได้
เพื่อนเราอยู่ได้หมดเลย
ใช่ใช่
ศัตรูเราไปเลย
มันเลือกทำลาย
อ๋อ
เลือกทำลาย
เมื่อผู้ชมทางบ้านทราบแล้ว ก็อย่าลืมนำไปปรับใช้กัน หรือแนะนำแก่เกษตรกรท่านอื่นด้วยนะคะ ขอขอบคุณ สำนักงานเกษตรอำเภอศรีประจัน โรงสีไฟย่องเสง ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวจังหวัดสุพรรณบุรี ที่ให้ข้อมูลในการศึกษาค้นคว้า จนโครงงานนี้สำเร็จลุล่วงได้ด้วยดีค่ะ